อี พี ที่เท่าไหร่แล้วโน่
อี พี ที่ห้า
ไม่ใช่ อี พี ที่ยี่สิบหกแล้ว
นี่นะครับครับโน
ผมโน่นะผมได้กับรายการวิเศษกว่ากันอีกแล้วนะครับผมอยู่กับผมนอนนอนนะฮะรู้สึกว่าเซิร์ฟมันจะ bug แล้วนะอ้าวเซิร์ฟ bug อะใช่ไหมผมจะใช้คำสั่งใช่ไหมเนี่ยทับทับ h ub dot net ได้ไหมนะ ub โอเคปึ๊บกลับมาที่เซิร์ฟเอ้าแป๊บนึงนะครับพอดีว่าเซิร์ฟแม่งค้างอ่ะเนาะ
โนอ่อยเข้าไหม
ยังไงเนี่ยมีเออมีด้วยมีพี่ด้วยมีมีเซตไปของคนนะฮะแต่รู้สึกว่าตอนนี้เราอยู่กับน้องโน่นนะผมแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรไม่รู้เดี๋ยวอีกสักครู่นึงนะเดี๋ยวเราจะได้เล่นด้วยกันละอืมแต่ว่าก่อนก็เล่นด้วยกันไม่กี่ อี พี เองนะใช่ปะ
เกียร์ที่ก็จะสักพัง
กี่ไม่กี่วิก็จะจบพักแล้วนะฮะหนึ่งนาทีผ่านไปเดี๋ยวเรามาเล่นสกายวอลกันดีกว่าเบสบอลไม่ต้องเล่นละ ฝากที่แล้วก็เล่นสกายวอลไม่ใช่แปดนาทีเอง <laughs> แม่งโคตรกากอะโดนพี่สอยล่วงอะมามาเล่นสกายวอลกันเลยถ้าเซิร์ฟเบสบอลบ้างผมก็จะเล่นเบสบอลแหละ ยูบีแท็กเกอร์ปุปะเยอะเดดเห็นเห็นสภาพเซิร์ฟอย่างนี้หาว่าผมเล่นไหมนะฮะไม่เล่นอะสกายวอลสกายวอลวอลยินทำไมโน่
ดีใจจริงเฮ้
โน่โน่จะเป็นคนเลือกเซิร์ฟให้ผมนะฮะใช่ไหมเซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหนเอาเซิร์ฟเข้าตรง Nether แก้วเออเอาตรง
เรือแก้ว
สุ่มสุ่มหรือว่าอะไร
เรือแก้ว
โอเค Nether แก้วนะสุ่มมันเป็นสุ่มด่านะฮะที่จริงผมอยากเล่นอีกเซิร์ฟหนึ่งนะฮะโอเคแล้วนี่ใครอะสวัสดีฮะผมอาจจะใช้สกีแล้วก็ได้นะฮะนี่คือยาอันนั้นเป็นที่เลือกเซิร์ฟนะฮะตรงนั้นนะปึ๊บเข้ามาไปปึ๊บเริ่มแล้วนะฮะผมเจ็ดอ่าหนาสามสนามก็มีก็เสร็จโจสินะฮะ
ที่กล่องอ่ะ
อืมของดีของพี่สิครับผมส่วนธนูครับผมให้ผมได้ธนูนี่มันคือว่ามันเสร็จผมหมดแล้วนะฮะแบบมันตายหมดทุกคนอะบอกไปก่อนไม่ใช่อยู่ดีผมมาตายให้ผมแบบเบื่อโคตรเบื่อแล้วเออเอาบอกมาเอาบอกมาเอาเอาบอกมาแล้วอ่านนะฮะบอกที่สำคัญที่สุดนะฮะ
ไอ้ปีกขึ้นบินก็มีนะไอ้ปีกขึ้นบินอ่ะ
อ๋อได้ลูกธนูนะฮะแต่ยังไม่ได้นี่ปีกเครื่องบินใช่ไหมโน่
อืมมันมีกล่องอยู่ เยอะ นี่
อ๋อปีกเครื่องบินนี่ไงอย่างที่น้องน้องโน่บอกนะฮะโอเค
เคยเล่น
ฮะ
เคยเล่น
นะอ้าวรู้สึกว่าจะมีคนมาหาเรื่องเราแล้วนะฮะของไม่ดีนะถามว่าผมเอาไหมไม่เอานะฮะพอดีสตีฟพร้อม
พอดี
พร้อมที่จะไฟเลยนะ
มันจะมา
ปีกเครื่องบินด้านหนึ่งมีขอขอลูกธนูเท่านั้นแหละขอธนูอ่ะ แต่ขวานมันนะ ดื้อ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 
เอ้ยเตอร์เขาอยู่แล้ว
ดื้อ ดื้อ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 รู้สึกว่าพี่สตีฟเรากำลังงั่งงั่งอยู่ครับผมแล้วผมถามว่าผมจะทำไง โย ปิดไปดักมันวะ นี่ไงมันอยู่นี่
นี่ขอ
ปั่นไปเถอะเราขอบล็อกมันแล้วกัน ของดีขอของดี ไม่เปิดอะ เอาเชี่ยเชี่ยเชี่ย เอาเอากูบักกูบักชิบหายกูบัก
เออ
ชิบหายกูบัก จบ เล่นเซิร์ฟทีไรแม่งหัวเราะทุกทีเลย แต่ไปตันต้องเล่นบ้างนะ
แต่ไม่มีใช่ไหมเออ
เซิร์ฟนี้นะผมเบสบอยถ้าใครอยากจะเจอผมก็มาลองเล่นเซิร์ฟนี้ก็ได้ผมนะฮะโอเค เออนะฮะเดี๋ยวกดไปที่ตรงนี้แล้วก็พิมพ์นะฮะ อืม
แล้วก็สเต็ปขึ้นแล้วก็เข้าดิวะ
เลดเบสบอลลบวีเวอร์ชันนะฮะกดเล่นเลย เล่นเบสบอลหรือสกายวอล์ก น้องโน่อย่าครับดาบนะไอโน่มันเป็นคนที่โลภดาบมากนะฮะอย่าไปยุ่งกับมันมากนะครับ
เอ้ยอย่าอย่ากดแล้วก็
นางต่อน้อย เป็นเซิร์ฟเอ็มจีทีขีดเอออะไรก็ไม่รู้ช่างมันเถอะนะฮะ
โอ้ยแล้วกด
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นระดับ วี พี โน่
เอาไว้อันนี้ก็เยอะนะ
สมัครดิ จะเข้า Nether ใกล้ก็ยังได้นะ
พี่ขอเข้าหน่อยพี่
อยากเข้าสกายบอยโน่
อยากก็สกายวอลไว้ จะจับโตคนอื่น จะจับจะจับโต๊ด
ไม่ ไม่ได้จับนี่ ไอ้โน่มันเด็กที่ชอบให้ผมจับอะไรนะแต่ผมไม่อยากจับนะฮะโอเคก็มาต่อแล้วผมก็
เฮ้ย
ดูกับพี่เกมที่ชื่อสกายวอลใช่ไหมโน่ ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวพัดหน้ามาเล่นเกมอะไรดี ฝีไหมเล่นเกมฝีไหมโน่
อืมหีไม่เอา
เอา Nether แก้วนะฮะอีกเล่นเคย เธอว่างไหมถ้าเข้าปุ๊บถ้าเข้าปุ๊บเธอมันจะว่างเลย เซิร์ฟไม่ว่างกดออกแล้วก็ไปกดนั้นอ่ะ เซิร์ฟมันจะว่างเอง
ไงพี่ขอเข้าละ
เอเอ้ยกันมาละ
อ่ะสีอะไรวะสีน้ำเงิน
อืมตีฐานตัวเองแล้วกันอ่ะ
ก็
หาขอลูกธนูขอลูกธนู
ดาบ
ขอลูกธนูอ่ะเอา snowball มาด้วยเนาะ snowball มาด้วย
นะ ปึ๊บ เฮ้ย เราฝึกสีเขียวสีน้ำเงินปีสอง
โอ้ธนูธนูต้องการลูกธนูเท่านั้นแหละ หาหาลูกธนูก่อน มันก็ไปฆ่าคนนะเพื่อเอาลูกธนูมา เอาเอา snowball มาก็ได้แล้วก็เอาบล็อกมาแล้วก็ต่อไปฝั่งนั้น อาหาร เดี๋ยวพอนั้นเรามาเล่นเกมฝีกันนะฮะผมใช่ไหมโน่
ผีไม่เอาบอกว่าผีไม่เอา
<laughs> มาลองเล่นกันดีกว่าแบบเปิดหน้านะฮะใช่ไหมโน่ ถามว่าใช่ไหม
ไม่เอาเลยนะ แบบเป็นฟรีฟรีนะ
โอเคโอเคก็ได้ไม่เอาเดี๋ยวเอาเป็นเกมเดอะเฟียดีกว่า
ใครรู้น้ำเพียไหม
ไม่เอาเพราะเออน่าไม่เอาก็คงไม่เอา แต่ปะไม่เอาคงไม่เอา น้องนี่ติดนิสัยการเล่นเบสบอลแล้วก็สกายบอลมาจากพี่มันนะฮะ พี่คือใครนะผมผมนั่นเองนะฮะ เมื่อก่อนผมก็ไม่ชอบเล่นแหละพวกไม่ได้เกมอ่ะเมื่อก่อนผมชอบเล่นสกายบอลมากกว่าเบสบอลอีกนะฮะเพราะเบสบอลตอนนั้นผมยังไม่รู้จักเลยนะฮะ มารู้จักก็ตอนที่พี่เต้เล่นถึงตอนร้อยละ นี่นต่อไปฐานชาวบ้านชาวเมืองก็เถอะ
บ้านตรงนี้
ถ้าถ้าโน่ได้ดับเพชรนี่คือว่าโน่จบเลยนะ โน่โน่ฆ่าทุกคนนะที่ขวางหน้านะ
นนท์แล้วก็เราได้ดาบเพชรอะ
นะถือว่าสีเขียวจะต้องขี้กระเทียมดองไปแล้วหนึ่งคนนะฮะ ตอนนี้เหลือในเซิร์ฟก็ห้าคนกว่าๆนะฮะ
ขอดาบเพชรนะขอร้อง
ถ้าไม่ได้อะ
จบเฮเลย
<laughs>
ก็เล่นเกมฝี
ผีดิเออ
รู้สึกว่าบล็อกจะพอไหมเนี่ย
พอดิ
อู้แล้วกดตกนี้ไปตายนั่นเนี่ย
เดี๋ยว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 ไปต่อไปต่อ
นั่นคือว่าตายไหม
ไม่ตาย
สูงแบบเนี้ย
ไม่ตายหรอกสกายวอลเป็นเซิร์ฟที่หนุกที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมานะ
โอ้โหไป
แต่ก็สู้เบสบอลผมไม่ได้หรอกเพราะเบสบอลแม่งหนุกกว่านะฮะ ต่อไปต่อไป ลงลงไปเลย
พอแล้วเลย โอ้
เดี๋ยวเปิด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 ก่อน โอ้เกือบได้นะได้แค่ชุดเกราะเอง มา ไปบุกฐานต่อระวังกดโดนที่แคทเกมล่ะ
เฮ้ยสีน้ำเงินขึ้นแล้ว
กอง กองกองกอง ทีมเราไง
อ่าสีแดงสีแดงตัวหนึ่ง หมวก
ขอลูกธนูนี่เนาะ ขอลูกธนูขอลูกธนู ขอลูกธนูให้น้องข้าเถอะขอยาเถอะให้น้องข้านั่งขอให้นั่งให้ยายาเถอะขอให้เปิดให้ยาหน้านั่ง
ไปตรงนั้น
กินอาหารดิหิวอ่ะ
เอาวัด
พอแล้วพอแล้วพอพอไปไป ได้ป้อนหนึ่งก้อนนะฮะ กินอย่างอื่น
เนี่ย
กิน watermelon watermelon เอ้ยไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ยภาษาบ้านแกเขาเรียก watermelon เหรอวะ ใช่ไหมเนาะ watermelon นั้นมันแตงโมแล้วเนาะ
อืม
พี่เอ็นนี่มันโง่จริงเลย watermelon มันแตงโมแต่บอกให้น้องกิน potato เออ พี่นี่โง่มากเลยใช่ไหมเนาะ บุกเลยเนาะ
กองกอง อ่า ขวานกดน้ำไม่ต้องต้องเพื่อ
มาหาไปเรื่อยๆจะดูธนูเอง อ่ารู้สึกว่าในสีสีจะเหลือทีมละสีนะผม รองเท้าด้วยรองเท้ามา
เออแต่แต่พอก่อนละ วัด
<laughs> ทีมด้วยกัน
ตกใจ อ๋อกินไม่ได้ โอ้ยกล้วยนี่ที่สตู
<laughs> ไม่น่าล่ะถ้าถ้าเป็นทีมศัตรูมันตีโนไปตั้งนานแล้ว
แต่ก็ไอ้นี่
เดินตามไปตามไปทีมเวิร์กนะฮะ
เอางงของหามไหน ว่าอย่าให้ดาบมีดาบสองอัน เอางงของหาย หาย เออ
ขอลูกธนูจากมันนี่
เออเกือบตก เฮ้ยเพื่อนไปไหนไปด้วย
อ้าว
เอาอะ
เพื่อนเสียสละเหลือคนเดียวทีมละหนึ่ง
หนึ่งตอนหนึ่งแล้ว
มา
เราไม่ยอมแพ้เราต้องแค่แค่ต้องจากเพื่อน ตั้งแต่ บล็อกหมด
มา
ก่อนมีไหม
เอาอันนี้มาทำเพื่อ โอ้ยน่าเบื่อมัดเลย
เปิด
ก็เต็มตัวแล้วไปปูเลยเนาะ
โอ้แก้ไขด้วยเพื่อน ไม่ยอมตาย ปึ๊บปึ๊บก็ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เย็นใจเย็น
ปึ๊บ
ล็อกไป
จะลงมายามราบหะนะ ไอ้เสียว ปึ๊บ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 จะบล็อกหานะ
เฮ้ยเจอกล่องพุ่งมาแล้วขอลูกธนูขอลูกธนู
เฮ้ยกล่องละก็มี
เออของกาก
อาหารก็เอาอะ
เฮ้ย diamond สองก้อนแล้วทำดาบเลยเนาะ
เพชร
ทำดาบเลย stick มา
ครับ ไม้
มันมี pickaxe ให้แล้วเนาะเฮ้ยมันมี crafting table ให้แล้ว
แมวเขาไปจะ ดาบไดมอนด์มา
เดี๋ยวจะดับ รู้สึกว่านอกจากแบบเป็นคนเทพแล้วนะผมมาดาบ diamond คนเทพ
อ๋อ
ชุดเกราะกาแต่คนเทพนะฮะ
ไปไปไป
เปิดกล่องให้หมดดิโน่
ชึบเอาตัวนี้มาแล้วจำได้ อาหารมา
โนแม่นไหมเนี่ย ขอลองเล่นบ้างดิเล่นนานนะ ต้องไปดูน้องเล่นนะฮะเดี๋ยวว่างๆอาจจะได้
เราต้องเสียสละด้วยเพื่อนของข้า ฮาโลวีนกันจาย
<laughs> เอ้ย
เสียสละด้วยดาบเพชรเอาวัดวัด อะไรวะ
บักไง
เสียสละ
ทีเค เค นะผมอ่าไม่ว่าคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แชร์นะฮะคลิปนี้อาจจะไม่น่าหนุกนะผมก็ มาเล่นก็ได้นะผมเซิร์ฟนี้ก็ เออ เบสบอลไอ เบสบอลแล้วไม่รู้ก็ลองมาเล่นก็ได้นะนี่เป็นเซิร์ฟสกายวอลนั่นนะผมโอ้โห ผมต้องอ่านเข้ามาแล้วผม มันเขียนคำว่าสกาย
ว่าว่า
เอส วี ก็สกายวอลนะผม
ไป
โหลดนะฮะนี่คือเซิร์ฟนะ จะเป็นพวกจับสีแดงเออสีอาร์และ บี พี นะผม สีฟ้านะผมก็สำหรับนี้ก็สวัสดีครับ